Initiating sound check.
DJ Christian Live.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะฮะที่อยากจะให้ผมทดลองการต่อใช้งานแอมป์จิ๋ว ZK-3002 นะฮะข้างหนึ่งต่อลำโพงซับเบสและก็อีกข้างหนึ่งต่อลำโพงเสียงกลาง คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปทดสอบตามคำขอนะครับ นี่นะฮะคือลำโพงเสียงกลางที่จะต่อเข้ากับแอมป์จิ๋วนะฮะก็ซ้ายมือก็จะเป็นซับเบสที่ต่อร่วมกันนะครับการทดลองในคลิปนี้จะทดสอบอยู่2ครั้งนะครับครั้งที่1เราก็ต่อร่วมกับแอมตัวเดียวกันเลยนะครับก็คือแอมซับเบส ZK-3002 แต่ว่าตัวลำโพงเสียงกลางเนี่ยผมจะต่อ capa นะครับ capa เสียงกลางนะครับและการทดสอบครั้งที่2เนี่ยจะย้ายมาต่อแอมหลักนะฮะนั่นก็คือ ZK HT213G เนี่ยต่อ Channel เสียงกลางไปเลยว่าเปรียบเทียบกันว่าเสียงจะต่างกันยังไงนะครับ นี่คือ capacitor เสียงกลางที่จะต่อนะครับก็คือ47ไมโคร50โวลต์นะครับ ตัวขวามือเนี่ยจะเป็นลำโพงเสียงกลางโดยตรงเลยนะฮะและซ้ายมือก็จะเป็นซับเบสตัวที่เคยทดสอบนะครับ นำ capacitor เสียงกลางต่อเข้าที่ขั้วบวกของลำโพงเสียงกลางนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ และโหมดการปรับนะครับจะปรับไว้ เป็นสเตอริโอนะฮะ สวิตช์1ก็ปรับไว้ off นะครับแล้วก็สวิตช์2ก็ปรับไว้ off นะครับ ครับตอนนี้ก็ทำการป้อนไฟแล้วก็ต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ไฟเลี้ยงในบอร์ดนี้ผมใช้30โวลต์จ่ายให้ทั้ง2บอร์ดนะครับ และก็ในส่วนของ บอร์ดหลักเนี่ยผมจะไม่ได้ต่อลำโพงเลยนะครับจะดึงเอาสัญญาณที่ใช้จากบอร์ดหลักเนี่ยก็คือ ZK-HT213G เนี่ย ดึงมาหาบอร์ด ZK-3002 นะครับนี่นะฮะ ตอนนี้ผม on สวิตช์แล้วนะครับนี่ก็ไฟเข้าแล้วนะฮะนี่นะครับอันนี้ก็ไฟเข้าแล้วนะครับ แล้วก็ลำโพงซับเนี่ยจะต่อออกจาก เสียงด้านซ้ายนะครับ Channel L นะครับ และก็เสียงกลางเนี่ยที่ต่อผ่าน capa เสียงกลางเนี่ย ต่อออกจาก Channel R นะครับเสียงด้านขวานะครับนี่นะฮะซึ่งลำโพงนี่ก็จะเป็น 6.5 นิ้ว ทั้ง2ตัวนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นซับเบสนะครับแต่ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงกลางโดยตรงเลยนะฮะนี่นะครับ volume VR ปรับซับเบสจะปรับไว้ตรงกลางและก็ VR ปรับ Frequency ก็จะปรับไว้ตรงกลางนะครับ
Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check.
DJ Christian Live Remix.
Preparing and initiating bass check.
Initiating sound check. Sound.
Selamat datang DJ Rizky Irfananda N69 Project Perform Toko Music.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you
ครับจากการทดสอบในครั้งที่1นะฮะที่ต่อออกจากแอมป์ ZK 3002 เนี่ยเสียงที่ออกมานะครับถึงแม้เราจะต่อคาปาเสียงกลางก็จริงนะฮะแต่ว่าเสียงออกมาก็ยังอยู่ในย่านเสียงเบสและก็เสียงโลอยู่นะครับเสียงกลางนี้ก็จะออกไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะฮะผมจะถอดลำโพงเสียงกลางนะครับโดยที่ไม่ถอดคาปาออกนะครับและจะมาต่อเข้ากับchannel เสียงกลางของตัว ZK HT213G นะครับมาดูเสียงจะต่างกันหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ผมต่อลำโพงเสียงกลางนะครับเข้าที่ Channel R ของตัว ZK HT213G แล้วนะครับเดี๋ยวมาเปิดเพลงกันนะฮะว่าจะมีความต่างกันหรือเปล่านะครับ
Selamat datang DJ Rizky Irfananda N69 Project Perform Toko Music.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Don't let me down.
Initializing sound system. Sound system activated. Initiating sound check.
DJ Christian Live Remix.
Preparing and initiating bass test. Initiating sound check. Sound check. Sound check. Sound
ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดลองทดสอบต่อลำโพงเสียงกลางเข้าแอมป์จิ๋ว ZK-3002 ที่ใช้ร่วมกับ ลำโพงซับเบสนะฮะก็คือchannel หนึ่งขับซับเบสแล้วก็อีก channel หนึ่งขับเสียงกลางนะครับ ก็ผลตามที่ทดสอบนะฮะก็คือถ้าเราต่อร่วมกับซับเบสเนี่ยเสียงก็ออกมาเป็นเบสนะครับ ถึงแม้เราจะต่อ คาปาเสียงกลางก็ยังเป็นเบสอยู่ดีนะครับ เพราะว่าสัญญาณต้นทางเนี่ยออกมาแบบสัญญาณซับเบสนะครับ เราจะปรับยังไงก็ยังเป็นซับเบสอยู่ดีนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะต่อแบบนี้จริงๆ ก็สามารถที่จะทำได้นะฮะแต่เราจะต้องนำสัญญาณ line out ที่เป็นสัญญาณ full range มาปรับแต่งนะครับไม่ใช่จะมาต่อออกจากจุด sub out อย่างเช่นจุดที่ผมต่อตอนนี้นะฮะแบบนี้คือไม่ถูกต้องนะครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนนัก DIY ที่สอบถามเข้ามานะฮะหวังว่าคลิปคงเป็นประโยชน์นะฮะยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ